แอดมินให้อาจารย์มาดู การคุยกัน กับ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้าพบอาจารย์ประมาณสองปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้ปรับลายมือไป ได้แจ้งว่า ลูก พี่สอบติด แต่ ยังสัมภาษณ์นะคะ น่าจะสอบติดอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน แอดมินก็บอกว่าติดหยังพี่นะคะ วิศวะคนใหญ่ น่าจะเป็นลูกคนโตนะคะ ติดวิศวะ แอดมินก็บอกว่า เป็นนายช่างใหญ่เลยบานนี้ คนน้อยกำลังเตรียมสอบเภสัชเขาเลื่อนเป็นเดือนหน้า น่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าพิมพ์คลาดเคลื่อนนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ บางทีการพิมพ์ก็ไม่ได้ตรวจนะคะ ก็พิมพ์มาก็ไม่เป็นไร พออ่านได้อยู่นะคะ แล้วแอดมินก็ตอบไปว่า ใจแม่คือพองโตขับโลกเลยบาน เนาะ ตอนนี้ แอดดีใจนำหลายพรี่ เลิศมากได้ลูกแบบนี้ นะคะ ก็ส่งสติกเกอร์ ให้ไปว่าดีมากๆนะคะ แอดมินก็เป็นคนเหมือนสติกเกอร์นี่แหละค่ะ เป็นคนที่ ง่ายๆสบายๆ แล้วก็ จริงใจนะคะ ไม่ได้มีอะไรเคลือบ แคลง มาดูแอดมินบอกว่า บ่ว่าแล้ว พ่อมันสิออกรถให้พุ่นน่ะ ห้าห้าห้า หวังคักหวังแน่ ได้ใจยังพ่อแม่อีหลี กราบแทบเท้าอาจารย์คักคัก บ่มีลาวบ่มีวันนี้ หรือกะคงอีกโดน แอดมินก็บอกว่าท่านกะเมตตาทุกคนแหละพี่ ตามน่าจะเป็นบุญนะคะ ตามบุญบารมีเดิมของแต่ละคนพร้อม คือ แล้วแต่บุญบารมีจริงๆนะคะ อาจารย์เป็นเพียงตัวช่วย และตัวเร่งนะคะ ไม่ใช่ตัวหลัก ตัวหลักคือบุญบารมีของลูกศิษย์ทุกคนด้วย เจ้ากรรมนายเวรด้วย หลายๆอย่างประกอบกันนะคะ ก็ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ ลูกๆหลายๆคนนะคะ นักศึกษาที่กำลังจะ ยื่นพอร์ตหรือสอบ มันจะมีสอบประมาณห้าครั้งนะคะ ก็ ลดหลั่นกันไป จิตตั้งต้นเป็นแบบไหน จิตเดิมแท้เป็นยังไง ทุกคนก็น่าจะทราบจิตของแต่ละคนดีนะคะ อาจารย์เป็นเพียงตัวช่วยและก็ตัวการันตีหลายๆพลังงานที่ แทรกซ้อนหรือแทรกแซงเข้ามา คุณคู่ควร คุณเหมาะสม คุณก็ได้รับค่ะ ตัวคุณนั่นแหละค่ะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็เปิดโลก เปิดโอกาส เชื่อมร้อยพลังจิตดีๆ พลังงานดีๆ ไปเกื้อกูลนะคะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ได้อ่าน การพูดคุย ระหว่างลูกศิษย์กับ แอดมินแล้ว ดีใจนะคะ ด้วยรักอาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดิ ถ้าสนใจเรื่องการปรับเส้นลายมือจักรพรรดิ เรื่องการจูนพลังจิต หรือเรื่องการเข้าสมาธิเข้าญาณ ก็ติดต่อแอดมินได้นะคะ ใน ไอ บี ของเพจนี้ได้เลย เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ข้อมูลดีๆที่อาจารย์และแอดมิน พร้อมนำสู่ กัลยาณมิตรและ ผู้ที่สนใจศาสตร์นี้ทุกคนนะคะ ก็ทักทายพูดคุยกันมาได้เลย และเวลาอาจารย์ไลฟ์อาจารย์ ออกมาบอก ออกมาส่งสัญญาณดีๆ ก็เข้ามาพิมพ์นะคะ เข้ามามีส่วนร่วม ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มพูน ได้แล้วก็ได้อีกนะคะ ก็ส่งพลังดีๆ พลัง ที่หลายๆคน อาจจะ ยังไม่เคยสัมผัส ก็เข้ามาในเพจนี้บ่อยๆนะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่คู่ควรที่อาจารย์ตั้งใจให้